เรามาเล่นกันเถอะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาชิราสุทธิกุลพานิช ชื่อเล่นชื่อน้องมากิน หนูอายุ แปด ขวบค่ะ หนูรับบทเป็นมาลิค่ะ มีเพื่อนสนิทสี่คนค่ะ แต่สนิทที่สุดมีแดงค่ะ และรองลงมาก็เป็นเฮง สำลี และก็สีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์นะครับ รับบทเป็นไอสีครับผม character เป็นอยากจะเอาชนะเพื่อน เช่นไอแดง แล้วก็อยากจะแบบให้เพื่อนยกย่องครับ อยากจะเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อไบวิกนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเฮงครับ เฮงเฮงเป็นเพื่อนของพระเอกที่ชื่อว่าแดงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอ็มโบแคมเมนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นผมผมชื่อว่า เอ็ม เจ ครับ ผมอายุ สิบเอ็ด ขวบครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์จันทสอนครับ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเซน อายุ สิบ ปีครับ รับบทเป็นโชคครับ
ผมเป็นสำลี ผมจะเชื่อฟังหัวหน้าแก๊งผม
หัวหน้าแก๊งคือ
หัวหน้าแก๊งก็คือสีครับ แล้วก็ผมก็บางครั้งก็จะเกเรนิดนึง แล้วก็บางครั้งก็ใจดีนิดนึง
ไม่นิดไม่ได้เกเรนิดนึง
ไม่เออไม่นิดเออใช่ครับ
จะเป็นเด็กที่แบบว่า ชอบแกล้งแดงครับ ก็แบบว่าชอบหลอกให้เขากลัว คนในแก๊งนี้เขาก็จะรู้ว่าเขาก็จะกลัวผมนะครับ โดยเฉพาะสีครับ
ลม ไฟ มีรวมพลังแล้วก็ช่วยเพื่อนครับ แปลงร่างด้วยครับ เตรียม พร้อม แปลงร่าง
ถามว่ายากไหมมันก็มันก็ยากอยู่ครับ เพราะเราถนัดตลก แล้วตัวละครนี้มันต้องตลก แต่ว่ามันมีฉากร้องไห้เยอะด้วยครับ ก็เลยจะยาก
รู้จักค่ะ พ่อเพิ่งเปิดให้หนูดูเรื่อง แฟนฉันค่ะ คิดว่าตลกดีค่ะ แล้วก็ใจดี พี่ก็ใจดีมากแล้วก็ตลกนิดนึงค่ะ
เขาเป็นคนตลกครับ แล้วก็เฮฮาด้วยครับผม ตลกมากจนบางครั้งผมก็เล่นมุกไม่ทันกับเขาเลยครับผม
โอ้นั่นไงแรปแรปได้แรปได้ครับ
สวัสดีครับพี่ เอ็ม เจ
โยโย่
ทำไมเดินหน้ามาอย่างนี้หรืออยากโดนต่อยแบบและเดินเซ
เอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ลองไม่เป็นแล้วจะทำยังไงเอาไปต่อเลย
เอ
โอ้ไปไป
เอเฮ้
ลองเลย
โย่
โย่
น้องให้พี่ออกไปแต่ตอนนี้พี่ก็ออกไปไม่ได้แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่มีค่าพี่ก็แทบไม่ไหวถ้าพี่น้องอยากโดนต่อยน้องก็มาใกล้ๆถ้าน้องมันไม่อยากจะโดนน้องก็ไปชิวๆไม่อยากจะฟังนกร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บเพราะว่าน้องมันไม่มีป่าน้องก็รีบรีบรีบเ
เพื่อนๆครับมาดูหนังเรื่องแดงพระโขนงกันเยอะๆนะครับสนุกมากๆเลยครับมีความเป็นมิตรมีความช่วยเหลือมีความรักกันมีความเป็นเพื่อนกันที่ดีครับแล้วก็ออกแนวตลกด้วยนะครับฝากไปดูกันนะครับ
หนูกับเพื่อนๆจะตั้งใจเล่นแล้วก็สนุกแน่นอนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเหล่าแก๊งเพื่อนของแดงเรียกได้ว่าครบองค์ทุกแบบจริงๆทั้งน้องโบ๊ทสุดเท่ น้องไบวิกสุดฮา น้องเอ็มเจสุดทะเลน และน้องมากิสุดน่ารัก ที่รับรองว่าแก๊งนี้จะทำให้คุณคิดถึงเพื่อนวัยเด็กอย่างแน่นอนกระซิบหน่อยสิว่าคุณเป็นใครในแก๊งเพื่อนแบบนี้กันบ้าง นอกจากจะรู้จักเหล่าเพื่อนซี้จากทุ่งพระโขนงกันไปแล้วเรามาทำความรู้จักกับสองผู้กำกับสุดซี้ที่ขอนั่งแท่นโชว์ฝีมือการเป็นผู้กำกับครั้งแรกกับเรื่องแดงพระโขนงกันเลย
สวัสดีครับ ผมแจ็คครับผม
ผมเอ็กซ์ครับ เอ่อเรียนมหาลัยด้วยกันที่ตั้งแต่ม.รังสิตครับเรียนมาแล้วก็ ผมอยากเป็นผู้กำกับตอนนั้นมันก็อยากเป็นผู้กำกับเหมือนกันแล้วก็แย่งกันทำหนัง
ตอนช่วงมหาวิทยาลัยครับเอ็กซ์เนี่ยเขาก็จะคอยมาถามเราเพราะเรามีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับออกกองหนังบ่อย และเอ็กซ์เนี่ยเขาก็เป็นเด็กมีพรสวรรค์ตรงที่ว่าเป็นคนดูหนังเยอะอ่านหนังสือเยอะแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออไอ้นี่ไม่ธรรมดา ที่มาของแดงพระโขนงเนี่ยไอ้เอ็กซ์เนี่ยมันได้มาเจอพี่หม่ำก่อนอันดับแรกแล้วมันก็ได้กำกับหนังก่อนผมนะหนังใหญ่เลยนะผมก็ เสนอพล็อตกับเอ็กซ์ไปพล็อตเกี่ยวกับเออนั่งคุยกันๆนั่งคุยกันแบบเอ้ยนี่มีมีเบื้องหลังอะไรมีหนังอะไรเจ๋งๆบ้างลองทำแนวนี้ไหม
เรื่อย
เพราะมันมีมาหมดแล้วอะแม่นาคพระโขนงเนี่ยหรือพี่มากพระโขนงเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำไมไม่เล่ามุมมองของลูก ลูกย่าบ้าง เอ็กซ์เนี่ยเขาก็เลยแบบไปคุยกับพี่หม่ำแล้วก็เลยได้มามาทำกันแต่รอหลายปีอยู่เหมือนกันนะคือตอนนั้นก็เอ้ยผมอยากทำ ผมก็ มาไหว้ขอย่าก่อน ที่วัดมหาบุตรเนี่ยแหละก็ก็มาบอกว่าย่ามาไหว้กับเองนะถ้าได้ทำเนี่ยเดี๋ยวจะ เอาของมาแก้บนนะอะไรเงี้ยก็ รอนานเหมือนกันก็ ผมก็ได้ได้ทำอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ก็ฝากเรื่องแดงพระโขนงด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราสองคนตั้งใจทำกันมากเลยครับเพราะว่า เอาพลังทั้งหมดอะ ที่เตรียมงานแล้วก็ถ่ายทำเนี่ยลงไปกับหนังเรื่องนี้ เต็มๆเลยครับ
ทีมงานทุกคนแบบตั้งใจทำกันเรื่องนี้มากๆฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสเข้าไปดูหนัง แดงพระโขนงเพราะว่าครบทุกรูปแบบจริงๆอะไรเงี้ยครับอยากให้มาดูกันแดงพระโขนงครับ
เอาละครับความหลอนยังไม่เต็มอิ่ม ความฮายังไม่จุใจ เพราะช่วงหน้าเตรียมพบกับเหล่านักแสดงในตำนาน อย่างน้าหม่ำจกมกน้าฮายอาภาพรน้าหนุ้ยเชิญยิ้ม และเสริมทัพด้วยนักแสดงที่จะมาเพิ่มสีสัน รับประกันความฮาว่าจัดเต็มแน่นอน
กันดีกว่าโปรดอย่าทิ้งฉันเอาไว้ตรงนี้เลย
เรามาเล่นกันเถอะ